เรียบร้อย ยาวแล้ว เรียบร้อย
เนมก็หายเนมก็หาย จะทำทุกอย่างบนโลกใบนี้แล้วนะ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้มาพบกับ YamaAim อีกแล้วนะคะ ใน DOitAll จะทำทุกอย่างบนโลกใบนี้แล้วนะกับ EATitAll จะกินทุกอย่างบนโลกใบนี้แล้วนะ เรามากันในยามฟ้าแลบอีกแล้ว <laughs> เอมอยู่ที่แถวแถวทุ่งครุใกล้ๆกับโกกี้นมสดแหละที่เราเคยมานะคะ ในคลิปที่ผ่านมาเนาะตรงนี้จะเป็นแถวแถวทุ่งครุซอยประชาอุทิศ 135 โดยประมาณ
ใช่ไหม
เอาเป็นว่าบอกชื่อตลาดแล้วกันนะคะ ตอนนี้เอ็มยืนอยู่ที่ตลาดซุโกอีทนะคะ เป็นตลาด feel แบบให้ feel ที่เหมือนญี่ปุ่นถ้าเกิดว่าใครแบบผ่านมาแถวแถวประชาอุทิศอะไรอย่างเงี้ย แล้วเห็นตลาดที่เฮ้ยแนวๆเขาเหมือนญี่ปุ่นเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็มาไม่ผิดแล้วค่ะ นี่คือซุโกอีทนั่นเอง และคลิปนี้นะคะทาง DOitAll ของเรามีสปอนอีกแล้วค่ะทุกคน ซึ่งสปอนของเรานะคะเป็นผู้ใหญ่ใจดีคนเดิมนะคะ นั่นก็คือ Messy Bake นั่นเองนะคะ ถามว่า Messy Bake คือใครทวนให้อีกทีละกันเผื่อใครยังไม่เคยดูคลิปก่อนหน้านี้เนาะ Messy Bake นะคะเป็นโรงงานที่ขายส่งขนมปังเนี่ยไปแทบจะหลาย ๆ ร้านเลยค่ะในประเทศไทยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นขนมปังแพรขนมปังแซนด์วิชขนมปังมินิหรือแม้แต่เป็นขนมปัง bun ที่เป็นส่วนประกอบของเบอร์เกอร์นะคะ ทาง Messy Bake เนี่ยเขาก็มีขายส่งนะคะ ออกไปตามร้านทั่วประเทศไทยเลยนะคะ เพื่อให้หลาย ๆ ร้านเนี่ยไป create เมนูของตัวเองกันเอง แล้วก็ออกจำหน่ายให้แก่ลูกค้านะคะ เรียกได้ว่าเป็นขนมปังที่คุณภาพดีพอสมควรเลยเนาะพี่เจมส์เพราะว่ารอบที่แล้วเราไปโกกี้นมสดมานะคะแล้วก็ไปชิมขนมปังของ Messy Bake ที่ร้านโกกี้นมสดมาก็คือถือว่าเป็นขนมปังที่เป็นวัตถุดิบที่โอเคเลยมาก ๆ เลยนะคะ และคลิปนี้ที่เอ็มพามาที่สุโกอีนะคะ เพราะว่ามีร้านปังปิ้งร้านหนึ่งที่เขาใช้ขนมปังจากร้าน Messy Bake เหมือนกันนะคะ ซึ่งเราก็เลยอยากจะมารู้ว่าถ้าเป็นปังปิ้งที่เป็นแบบปังปิ้งออกแนวแบบไส้ทะลักอะไรอย่างเงี้ย ของ Messy Bake อ่ะเขาจะเป็นยังไง ซึ่งร้านเนี้ยแน่นอนว่าน่าจะตอบโจทย์เราได้ดีนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเรา go go เข้าไปในตลาดซุโกอีทกันเลยดีกว่านะคะปิ๊ดิ้ง จริงๆตลาดเขาแบบมีของขายเยอะมากเลยนะคะทุกคนแบบว่าถ้าใครแบบตอนเย็นๆเลิกงานมาแบบอยากฝากท้องอะไรอย่างงี้ก็มาแวะได้นะคะใครทำงานแถวๆทุ่งครุอะไรเงี้ยก็มาแวะที่ซุกโก้ยอีทได้เพราะว่าร้านของกินเต็มไปหมดเลย
อะไรนะ
เฮ้ยอยากกินหนังไก่ทอด <laughs> น่ากินมาก น่ากินมากอาหารเด็กอ้วนนะคะถึงเราจะรู้แต่เราก็ยังกิน เราตามหาร้านปังปิ้งนะคะที่ใช้วัตถุดิบจาก Messy Bake เจอแล้วนะคะทุกคนหาไม่ยากเลยเพียงแต่ว่าอาจจะต้องเดินจากหน้าตลาดเข้ามาไกลนิดนึงจากที่จอดรถนะคะนั่นก็คือร้านนี้นั่นเองมีปังปิ้งชิดุง ซึ่งขนมปังนะคะของร้านมีปังปิ้งเนี่ยส่วนใหญ่เขาจะเป็นขนมปังปิ้งไส้ทะลักนะคะอีกอย่างหนึ่งที่เห็นแล้วแบบว่าประทับใจอีกแล้วนั่นก็คือ เนยถังทอง และน้องเอมผู้เป็นคนคลั่งเนยถังทองเป็นอย่างมากนะคะเพราะฉะนั้นแล้วก็ ไป <laughs>
แล้วเอาร่มไปทำไม
อยากกินขนมปังปิ้งไป
<laughs>
สั่งกัน
ไปไปไป
ใบเตยหมดแล้วนะคะ
เรียบร้อยน้องเขียวไปแล้วหนึ่ง
นั่นคือหนึ่งในเมนูที่จะสั่งสังขยาใบเตยหมดแล้ว แสดงว่าขายดี
หมดเร็ว เมนูแนะนำก็จะเป็นสังขยาใบเตย สังขยาชาไทยนมสดฮอกไกโดค่ะ ไส้ขนมเรากวนเอง
เอาห้างก่อนเลยกันนะโอเคค่ะไว้ถ้าเกิดสั่งกลับบ้านปิดกี่โมงคะเนี่ย
4 ทุ่ม
ไว้สั่งกลับบ้านเดี๋ยวค่อยว่ากัน แต่ขนมปังเขาก้อนเบ้อเริ่มเลย
ใช่ค่ะขนมปังเขาก็ไปเริ่มเลย
เรากินหมดไหม <laughs> เพื่อคอนเทนต์
แล้ว
เราให้พี่เจมกินได้
ขนมปังเขาเก็บไว้ได้นานไหมอ่ะ
โอเค ให้พี่เจมกิน
อ้าว เรียบร้อย
A few moments later.
กีดา มีทั้งแบบไส้ขาวไส้หวานก็คือจัดหนักจัดเต็มหอมมากแล้วก็อย่างที่เอ็มบอกว่าเนยถังทองอ่ะมันเป็นเนยที่เกรดดีพอสมควรเลยพี่เจมส์เขาจะนิยมใช้พวกเนยถังทองเนี่ยสำหรับพวกเมนูเบเกอรี่ต่างๆนะคะและแน่นอนว่าพอเอามาทำเป็นแบบปังปิ้งเตาถ่านแบบเนี้ยเวลาเขาปิ้งอ่ะมันจะหอมมากงำๆกันดีกว่านะคะทุกคนเอ็มอ่ะถูกใจแล้วก็ประทับใจเมนูของร้านมีปังปิ้งอย่างหนึ่งคือไส้คาวเขามีแบบเป็นเมนูแบบชีสด้วยอ่ะแล้วเวลาเขาทำชีสเขาก็จะไปอบในแบบหม้ออบลมร้อนนะคะทุกคนมันก็จะแบบเยิ้มๆตัวขนมปังก็จะกรอบไปด้วยนะคะเพราะงั้นแล้วขอกินที่ของคาวก่อนแล้วกันนะ
อะไรครับมันกัด
ร้อน
อ๋อ <chuckles> เป่าไหมเป่า
หยิบไม่ได้อะมันร้อน คือเขาเพิ่งทำมาเสร็จแบบใหม่ๆสดๆร้อนๆนะคะทุกคนมันก็เลยจะแบบร้อนๆนิดนึงนะคะให้เวลาเอ็มนิดนึงนะในการทำใจที่จะจับน้องเขาหน่อยนะอันนี้เย็นแล้ว
เออ
มันเป็นของหวานเนี่ยแต่อ่ะไม่เป็นไรเรากินของหวานก่อนก็ได้เนาะนี่ ไส้นี้คือไส้ครีมข้าวโพด
ทะเลออกมาแล้ว
เอาไปตะกูเอาไปจะ
อ่า เรียบร้อย
ขออะไรมาเลี้ยงอะไรมาลองเลี้ยงอะไรวะ <laughs> คืออยากจะบีให้แบบคุณผู้ชมเขาเห็นไง
อ๋อโอเค
แต่แบบก็ลืมไปว่าเราไม่ได้แบบมีศิลปะในการบีขนาดนั้น
โอ้ อืม
ปุ้ง
อืม อืม
กินเลอะเทอะมากแต่ว่าขอพูดถึงขนมปังก่อนนะทุกคนไอตัวนี้มันจะเป็นขนมปังออกแนวแบบสี่เหลี่ยมๆอะไรอย่างงี้ใช่ไหมก็น่าจะเป็นขนมปังแพรรูปแบบที่ใครหลายๆคนอาจจะเห็นเวลาแบบไปสั่งขนมปังปิ้งอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ก็เป็นขนมปังประมาณนั้นแต่ด้วยความที่ย่างเตาถ่านนะมันก็เลยจะมีความหอมกรุ่นๆอยู่ในตัวแล้วก็ค่อนข้างกักเก็บความร้อนไว้พอสมควรเลยแล้วก็กรอบนอกนุ่มในนะคะ ไส้เขากวนเองเมื่อกี้พี่เขาบอก ไส้เขากวนเองด้วยนะคะเป็นไส้ homemade ขออภัยในเสียงเพลงที่เข้าไปด้วยนะคะทุกคน <laughs> มันเป็นบรรยากาศนั่งชิลเนาะพี่เจมไปหาซื้อน้ำให้นะคะเพราะว่าถ้าเราจะกินแต่ ขนมปังมันก็น่าจะแบบฝืดคอไปนิดนึงนะคะแต่ในระหว่างที่พี่เจมไม่อยู่เราจะแอบกิน สักหนึ่งเมนูนะคะทุกคนมันน่าจะหายร้อนแล้วเพราะว่าเอ็มอยากกินเมนูนี้มากทุกคนดูดิ มันน่าจะเป็นแบบว่า เบคอนชีสหรืออะไรสักอย่างหนึ่งนะไม่แน่ใจเหมือนกันแต่ว่าชิ้นน้องใหญ่มากแล้วก็ยังมีความกรุ่นๆแล้วก็กรอบๆอยู่ด้วยค่ะก็เลยไม่อยากจะพลาดฉีกไม่ได้อ่ะกลัวแบบฉีกแล้วมันเละอ่ะทุกคนให้ดูอย่างนี้ละกัน พี่เจมกลับมามันจะเหลือถึงพี่เจมว่ะ อันนี้น่าจะเป็นแบบว่าแฮมไก่ลมควันชีสอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะทุกคน แต่ว่า ซอสมะเขือเทศเขาดีอ่ะ เหมือนเขาใช้เคชชับเลยอ่ะ แต่ว่าอร่อย อร่อยมาก แอบกิน อร่อยมาก อยากให้ลองกิน ชิมให้ก่อนเพราะว่าถ้ามันอร่อยก็จะให้กินไง
หิวแหละ เรียบร้อย ยาวแล้ว เรียบร้อย
เจมก็หาย เจมก็หาย
อืมอืมอืม อันไหนชีสอันไหนขนมปัง
ทำไมอ่ะ
น่านุ่มอ่ะ
มันนุ่ม มันนุ่มจนแบบแยกไม่ออกว่าไหนชีสไหนขนมปังแต่มันเป็นอย่างนั้นจริงๆนะ เราไม่รู้ว่าแบบว่าเขาแบบ grill ชีสหรือว่าอบชีสให้มันแบบ melt ถึงขนาดไหนอ่ะ แต่ว่ามันนุ่ม มันนุ่มปุ๋ม นุ่มปุ๋ม
สับใหม่ นุ่มปุ่ม เป็นไงวะ
มันแบบมันนุ่มปิ้วอ่ะ ไม่รู้ เขาทำไส้ขาวถึงนะ เอ็มว่าเขาทำถึงอยู่นะ
ไส้นี้
อ่ะ อันนี้น่าจะเป็นเบคอนชีส เพราะเมื่อกี้น่าจะเป็นไก่แผ่นอะไก่แผ่นลมควัน เดี๋ยวเจ ไส้ทะลักแบบนี้เลย ผมกิน ผมหิวอีกแล้ว กินก่อน
งามๆ พิสูจน์ความเป็นเด็กอ้วนไหมคำเดียว
สั่งให้มาไม่ค่อยรู้นะคะว่าไหนแบบไส้อะไรอะไรเงี้ย รู้แค่ว่าอร่อยพอจบ
กำลังนึกอยู่ว่า
analyze อยู่
มันอร่อยแบบ มันต่างจากเมื่อกี้ยังไงพยายามนึกอยู่ไงเพราะว่ามันใช้ซอสใช้ชีสอะไรเหมือนกันเลยไง
อืม
เบคอนมันกลืนไปกับชีสแต่มันปังเนี่ยเหมือนแบบชิ้นเดียวกันเลยอ่ะ
อืม
มันก็เลยแบบว่า มันก็ทำให้รสชาติแบบไม่ค่อยต่างเท่าไหร่แต่มันอร่อย
อืม
อืม
Nutella ดีกว่า
จะได้หรอจัดไป
ทุกคนขออภัยนะคะ เอ็มสะอึกอ่ะ ไม่รู้กินก่อน อืม
เป็นไง เออ <laughs> เอ็นดู
เด็กอ้วนที่แท้ทรูต้องชอบกินนูเทลล่า
นูเทลล่าแน่น แน่นแน่นเน้นเน้น
เรียกว่ายัดมาให้แบบไม่ห่วงนูเทลล่าเลยนะคะ เนาะให้แบบไม่ห่วงจริงทุกคน เอมเนี่ยเมื่อไหร่จะหายสะอึกสักทีวะ
ไม่ต้องไปสนใจมันไม่ต้องไปสนใจมัน
สิ่งที่สังเกตอย่างหนึ่งเลยนะคือไม่ว่าจะเป็นไส้คาวหรือไส้หวานนะคะขนมปังเขายังกักเก็บความนุ่มได้อยู่เนาะ มันไม่ได้แบบนิ่มปล่อยอะไรอย่างเงี้ยแต่มันยังมีความกรอบนอกแล้วก็นุ่มข้างในนะคะเรียกว่าเนื้อขนมปังคือค่อนข้างโอเคเลยอะ คือด้วยแล้วก็บวกกับตัวไส้ที่เขาแบบทำเอง homemade ด้วยนะคะมันก็เลยยิ่งทำให้ทุกอย่างมันเข้ากันไปหมดเลยทุกคนอร่อย นมฮอกไกโด ไส้ที่เอ็มรักและโปรดปรานนะคะนี่เอ็มกินชาไทย
ได้
จริงๆอ่ะเขามีสังขยาใบเตยด้วยทุกคนแต่ว่าสังขยาใบเตยหมดนะคะวันนี้ก็เลยสั่งเป็นสังขยาชาไทยมาแทนเนาะ โห นมฮอกไกโดนัวดีค่ะ ใครที่ไม่ชอบหวานตัวนี้กินได้เลยนมฮอกไกโดไม่ได้หวานจ๋าเลยนะคะรสชาตินัวๆเรียกว่าถูกใจคนรักนมฮอกไกโดแบบเอมแล้วกันเขาบอกว่านมฮอกไกโดเขาอ่ะไม่ได้ใช้เป็นนมผงด้วยนะทุกคนแต่เขาใช้เป็นนมฮอกไกโดของญี่ปุ่นอะ ที่เป็นกล่องสีขาวๆลายฟ้าๆ
อ๋อ
เป็นนมแบบนมจากกล่องเลยเป็นนมที่เป็นแบบนมกล่องอ่ะนมฮอกไกโดเป็นนมกล่องอ่ะไม่ได้ใช้นมผงค่ะทุกคนรสชาติมันก็เลยจะนัวรสชาติมันจะต่างกับคนที่ใช้นมผงนะ
นมสด
มันแยกกันได้อย่างนี้เลย
Later.
อิ่มมาก แต่อร่อย <laughs> เรียกได้ว่าเป็นขนมปังที่ โอเคนะ คือด้วยความที่เขาเป็นปังปิ้งเตาถ่านด้วยค่ะ อย่างที่เอ็มบอกว่าความหอมเขาเนี่ยคือยืนหนึ่งอยู่แล้ว ก็คือตัวเต็งของขนมปังปิ้งทั่วๆไปอยู่แล้ว อีกอย่างหนึ่งคือเขาได้วัตถุดิบคุณภาพดี เช่นขนมปังนะคะ จาก Messy bake ด้วยนะคะ มันก็เลยยิ่งทำให้ คุณภาพของเมนูต่างๆของเขาเนี่ยมันดีขึ้นตามไปด้วยนะคะพอมาผสมรวมกับไส้ที่เขากวนเองแบบ homemade ด้วยมันเข้ากันไปหมดเลยทุกคน แล้วก็มีเนยถังทองอีก ต้องบอกว่ามีปังปิ้งเนี่ยเลือกใช้วัตถุดิบที่แบบไม่กักนะ เรียกว่าวัตถุดิบที่ดีต่อผู้บริโภค ไม่ว่าจะเป็นทั้งขนมปังตัวเนยนะคะ แล้วก็ไส้ที่ทำเองอย่างแบบตั้งใจมาก คือรู้เลยว่าเขาแบบว่าตั้งใจเลือกวัตถุดิบที่ดีให้กับแบบผู้บริโภคมากๆเลยนะคะ เรียกว่า เป็นร้านเล็กๆที่สร้างความประทับใจเหมือนกัน
อืม
ที่หลบซ่อนอยู่ในตลาดสุโกอีทนะคะ เป็นตลาดใหญ่ตลาดหนึ่งนะคะ ย่านประชาอุทิศทุ่งครุประมาณนี้แหละ เพราะงั้นถ้าเกิดว่าใครอยู่แถวเนี้ยก็อย่าลืมมาอุดหนุนที่มีปังปิ้งกันเยอะๆนะคะ ทุกคน ขออนุญาตให้ข้อมูลเพิ่มเติมของมีปังปิ้งอีกรอบนึงแล้วกันนะคะสำหรับร้านมีปังปิ้งนะคะ ตั้งอยู่ที่ตลาดสุโกยอีทนะคะ ประชาอุทิศซอย 135 ที่จอดรถมีเรียกว่าใช้เป็นรถส่วนตัวจะค่อนข้างสะดวกแต่ก็มี2แถวผ่านเนาะ
อืม
ใครที่เป็นแบบว่าอยู่ชาวประชาอุทิศทุ่งครุตรงนี้อยู่แล้วก็น่าจะแบบรู้การเดินทางเป็นอย่างดีนะแต่ว่าถ้าเกิดว่าใครไม่เคยมาเนี่ยแนะนำเป็นรถส่วนตัวก็จะค่อนข้างสะดวกนะคะแล้วก็ร้านเขาจะปิด 4 ทุ่ม อ่ะแปะเวลาเปิดปิดให้ตรงนี้ ตรงนี้เลยนะคะก็ เรียกว่าติดตามเวลาเปิดปิดของทางร้านได้เพื่อจะได้แบบไม่มาเกอร์นะคะแล้วก็ร้านเขาปิด 4 ทุ่มก็จริงแต่บางไส้เขาก็จะหมดก่อนนะคะทุกคนเช่นวันนี้สังขยาใบเตยเป็นต้นนะคะแต่ว่าถ้าใครอยากจะไปตามรายละเอียดนะคะหรือว่าสอบถามอะไรต่างๆนะคะมีปังปิ้งเขาก็มีเพจ Facebook นะคะก็แปะให้ตรงนี้เลยปิ๊ง ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
อืม
ก็สามารถเข้าไปคุยหรือว่าสอบถามรายละเอียดต่างๆกับร้านมีปังปิ้งก็ได้นะคะอีกอย่างหนึ่งคือเหมือนเอมอ่ะได้ข่าวมาว่าจริงๆไม่ได้ข่าวหรอกคือในเพจเขามีบอกเป็นรายละเอียดว่ามีปังปิ้งมีแบบสอนทำด้วย สอนกวนไส้หรือว่าสอนแบบทำปังปิ้งเพื่อแบบไปต่อยอดเป็นธุรกิจของตัวเองถ้าใครสนใจจะแบบพัฒนาหรือว่าต่อยอดธุรกิจที่เป็นเกี่ยวกับเรื่องปังปิ้งการทำขนมปังปิ้งอะไรเงี้ยค่ะก็สามารถติดต่อมาทางเพจของมีปังปิ้งได้เช่นกันนะคะยังไงก็มาอุดหนุนร้านเล็กๆแต่คุณภาพคับจอแบบนี้นะคะที่ตลาดซุโกอีนะคะกับร้านมีปังปิ้งตรงนี้ละกันเนาะและถ้าเกิดว่าใครที่ดูกันมาจนถึงตอนนี้นะคะก็อย่าลืม
อืม
กดไลค์กด Subscribe นะคะแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เพื่อไม่ให้พลาดคลิปถัดๆไปของเอมนะคะแล้วก็มารอลุ้นกันต่อไปว่าคลิปต่อไปเอมจะพาทุกคนไปที่ไหนไปทำอะไรแล้วก็ไปกับใครอีกก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะคะเพื่อจะไม่ได้ให้พลาดกันนะคะทุกคนสำหรับวันนี้เอมกับพี่เจมก็ขอกลับบ้านก่อนแล้วกันนะคะแล้วก็มาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าช่วงนี้อากาศก็เปลี่ยนแปลงอีกแล้วนะคะปลายฝนต้นหนาวฝนก็ยังตกหนักอยู่แหละเพราะฉะนั้นก็อย่าลืมพกร่มนะคะพกเสื้อกันฝนแล้วก็หลบฝนกันด้วยนะคะทุกคนระวังเป็นหวัดนะคะดูแลสุขภาพกันเยอะๆนะ วันนี้ไปแล้วนะ บ๊ายบาย